You know. You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับครูแอนอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ครูแอนมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับคำประวิสรรชนีย์มาให้เด็กได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถ้าเด็กคนไหนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องคำประวิสรรชนีย์ เราต้องเข้าใจคำว่าวิสรรชนีย์ก่อนค่ะ วิสรรชนีย์อ่านออกเสียงว่าวิสัญชนี ก็คือเครื่องหมายสระรูปอะใช้ประหลังอักษร หรือสรุปง่ายๆก็คือว่าสระอะที่เด็กเคยเห็นตั้งแต่ป หนึ่งนั่นแหละค่ะ เราเรียกมันว่าวิสัญชนีย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับความหมายของคำประวิสรรชนีย์กันก่อนค่ะ คำประวิสรรชนีย์หมายถึง การนำพยัญชนะมาผสมกับสระอะค่ะ และคงรูปสระอะไว้ที่ด้านหลังพยัญชนะค่ะ แต่เวลาอ่านออกเสียงนั้น เด็กๆจะต้องออกเสียงให้เสียงอะเป็นอะเต็มเสียงค่ะ เราถึงจะเรียกคำนั้นว่าคำประวิสรรชนีย์ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์กันนะคะ ซึ่งเจ้าคำประวิสรรชนีย์ที่วันนี้ครูแอนยกตัวอย่างมาให้ดูมีด้วยกันถึงสามคำค่ะ เราไปดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่าสะอาดค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำนี้มีวิสัญชนีย์ก็คือสระอะอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นคือสอเสือนะคะ เมื่อวิสัญชนีย์อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเป็นแบบอะเต็มเสียง เราจึงออกเสียงคำนี้ว่าสะอาดค่ะ คำที่สองค่ะคำว่ามะเร็ง มีวิสัญชนีย์อีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือสระอะนะคะ อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นก็คือมอม้านั่นเองค่ะ คำนี้จึงออกเสียงแบบอะเต็มเสียงได้ว่ามะเร็งค่ะ ต่อมาคำที่สามค่ะ คำว่าระบบค่ะ คำว่าระบบก็มีวิสัญชนีย์อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นคือรอเรือเช่นเดียวกัน คำนี้จึงออกเสียงแบบอะเต็มเสียงได้ว่าระบบค่ะ สรุปง่ายๆค่ะ คำทั้งสามคำนี้เป็นคำประวิสรรชนีย์ค่ะ เพราะมีวิสัญชนีย์อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น เวลาออกเสียงสามคำนี้จึงออกเสียงแบบอะเต็มเสียงค่ะ ตอนนี้ครูแอนมีตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์มาให้เด็กได้เรียนรู้เพิ่มเติมสามคำนะคะคำแรกนะคะครูแอนจะให้ดูภาพก่อนนะภาพที่หนึ่งค่ะคือภาพมะม่วง ภาพที่สองคือภาพพระราชาและภาพสุดท้ายคือภาพกระดูกนั่นเองค่ะเด็กๆลองเขียนลงในกระดาษก่อนค่ะว่าทั้งสามคำนี้จะเขียนได้อย่างไรนะคะและเดี๋ยวครูแอนจะมาเฉลยให้เด็กดูพร้อมๆกันค่ะ สำหรับคำในภาพแรกนะคะภาพที่หนึ่งคำว่ามะม่วงเขียนแบบนี้ค่ะมอะมะมออัวงอมวงไม่เอกม่วงนะคะมะม่วงนั่นเองเด็กๆสังเกตนะคะจะมีวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นค่ะต่อมาภาพที่สองนะคะเขียนได้ว่า พระราชาพระราชาเวลาสะกดนะคะพอรออะพระรออาราชออาชาพระราชาจะสังเกตเห็นว่าวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นถึงสองตัวด้วยกันคือพอพานและรอเรือนั่นเองค่ะคำสุดท้ายค่ะคำที่สามคำว่ากระดูกกรออะกระดออูกอดูกกระดูกนะคะเด็กๆสังเกตเห็นว่าสระอะนะคะหรือวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นถึงสองตัวอีกเช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือกอไก่กับรอเรือนั่นเองค่ะดังนั้นคำทั้งสามคำนี้จึงถือว่าเป็นคำประวิสัญชนีค่ะ ยังไม่หมดค่ะเราไปต่อกันที่ตัวอย่างคำประวิสัญชนีอีกสามคำกันดีกว่านะคะภาพแรกค่ะที่ครูแอนจะให้เด็กดูก็คือภาพหิมะนั่นเองค่ะต่อมาค่ะภาพที่สองเห็นกลองตีเป็นจังหวะแบบนี้ครูแอนต้องการคำว่าจังหวะค่ะและภาพสุดท้ายก็คือภาพของศิลปะนั่นเองค่ะเด็กๆลองฝึกเขียนกันก่อนค่ะในรอบนี้เดี๋ยวครูแอนจะเฉลยให้ดูทีหลังค่ะ เอาละนะเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรามาดูกันค่ะภาพแรกนะคะคือคำว่าหิมะเขียนอย่างไรเขียนแบบนี้ค่ะหออิหิมออะมะหิมะ อ้าวคุณครูแอนคะคำว่าหิมะเป็นคำประวิสัญชนีด้วยเหรอคะประวิสัญชนีไม่จำเป็นต้องอยู่ที่พยางค์แรกเหรอคะครูแอนตอบเลยว่าไม่จำเป็นค่ะ คำประวิสัญชนีตัววิสัญชนีสามารถอยู่ที่พยางค์ตัวไหนของคำก็ได้นะคะเช่นอันนี้หิมะจะอยู่ที่พยางค์ที่สองเห็นไหมคะแล้วก็มีวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นเราก็ถือว่าคำนี้เป็นคำประวิสัญชนีเช่นเดียวกันค่ะเราไปดูคำต่อไปค่ะคำว่าจังหวะค่ะเด็กๆสังเกตเห็นว่าคำว่าหวะนะคะสระอะหรือวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะซึ่งเป็นพยางค์ที่สองของคำว่าจังหวะก็ถือว่าเป็นคำประวิสัญชนีเช่นเดียวกันค่ะคำต่อไปคำว่าศิลปะค่ะวิสัญชนีก็อยู่ที่พยางค์สุดท้ายเช่นเดียวกันเราก็นับว่าคำนี้เป็นวิสัญชนีเหมือนกันนะคะดังนั้นสรุปว่าทั้งสามคำนี้คือคำประวิสัญชนีนั่นเองค่ะ ตอนนี้ได้เวลาทำกิจกรรมเรียนเขียนคำให้เป็นเซียน วันนี้ครูแอนและนักเรียนทุกคนจะมาฝึกเขียนคำประวิสรรชนีย์เพื่อให้เราเป็นเซียนในด้านการเขียนคำนี้นะคะ ถ้าเด็กคนไหนพร้อมแล้ว เตรียมดินสอ เตรียมกระดาษ แล้วไปเขียนคำประวิสรรชนีย์ให้เป็นเซียนกัน เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมาเขียนคำประวิสรรชนีย์จากภาพที่ครูแอนกำหนดให้กันนะคะ โดยที่ครูแอนจะมีภาพทั้งหมดถึงสามภาพด้วยกันค่ะ แต่ละภาพเมื่อเด็กเห็นแล้วให้เขียนคำประวิสรรชนีย์ลงไปในกระดาษของตนเองค่ะ ถ้าเด็กเขียนคำได้ถูกต้องจะได้ภาพละหนึ่งคะแนนค่ะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูภาพที่หนึ่งกันค่ะ ภาพที่หนึ่งคำว่าพระสงฆ์ ภาพที่สองคำว่าประชุม และภาพที่สามคำว่าตะกร้าค่ะ ซึ่งทั้งสามภาพนี้ครูแอนจะให้เด็กเขียนคำประวิสรรชนีย์ลงไปในกระดาษก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาเฉลยกันค่ะ เรามาเฉลยคำที่หนึ่งกันดีกว่านะคะคำว่าพระสงฆ์เขียนได้ดังนี้ค่ะ พรอะพระสออกงอสงฆ์อย่าลืมตัวการันด้วยนะคะคำว่าพระสงฆ์เป็นคำประวิสรรชนีย์ค่ะ เพราะมีวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น ซึ่งพยัญชนะต้นในคำว่าพระสงฆ์มีด้วยกันถึงสองตัวค่ะ คือพอพานแล้วก็รอเรือนั่นเองค่ะ ต่อมาภาพที่สองค่ะคำว่าประชุม ปรอะประชออุมอชุม ประชุมนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพที่สามคำว่าตะกร้าค่ะ ตออะตะกรออากราไม่โทกราตะกร้า เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าคำทั้งสามคำนี้นะคะ เป็นคำประวิสรรชนีย์ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่ามีสระอะหรือวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นของทั้งสามคำเลย ดังนั้นทั้งสามคำนี้จึงเป็นคำประวิสรรชนีย์ค่ะ มีนักเรียนคนไหนเขียนถูกต้องทั้งสามคำบ้างคะ ครูแอนขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทั้งหมดเลยนะคะ เก่งและยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาสะสมคะแนนกันต่อดีกว่านะคะ กับภาพที่สี่ค่ะ คำว่ากระดาษ ภาพที่ห้า คำว่าประกาศ ภาพที่หก คำว่าบะหมี่ค่ะ เด็กๆเขียนคำทั้งสามคำนี้ลงไปในกระดาษของตนเองก่อนนะคะ และเดี๋ยวครูแอนจะกลับมาเฉลยค่ะ ครูแอนพร้อมเฉลยแล้วนะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูคำว่ากระดาษกันค่ะ ว่าเขียนอย่างไร กระดาษเขียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็คำว่าประกาศเขียนแบบนี้ค่ะ คำที่หกคำว่าบะหมี่เขียนแบบนี้ค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าคำทั้งสามคำนี้นะคะ มีรูปอะนะคะ หรือวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นทั้งหมดเลย ดังนั้นคำทั้งสามคำนี้จึงถือว่าเป็นคำประวิสัญชนีค่ะ มีใครคว้าคะแนนของครูแอนไปได้อีกสามคะแนนบ้างไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆทั้งหมดเลย สะสมคะแนนกันไว้นะคะ และเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่เจ็ดค่ะ ภาพที่เจ็ดคือคำว่าคะแนนค่ะ ภาพที่แปดคำว่าพระอาทิตย์ แล้วก็ภาพที่เก้าคำว่าชนะค่ะ เอาล่ะ เด็กๆเขียนคำทั้งสามคำเช่นเดิม ลงไปในกระดาษของตนเองก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมเฉลยกันแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าภาพที่เจ็ดคำว่าคะแนนเขียนอย่างไร คำว่าคะแนนเขียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ภาพที่แปดคำว่าพระอาทิตย์เขียนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ภาพที่เก้าคำว่าชนะเขียนแบบนี้ค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าคำทั้งสามคำก็ยังคงมีรูปนะคะ รูปสระอะหรือรูปวิสัญชนีอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น เพียงแต่จะอยู่ในพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองหรือไม่ก็พยางค์สุดท้ายได้ทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ถือว่าคำทั้งสามคำนี้ยังคงเป็นคำประวิสัญชนีอยู่ค่ะ มีเด็กคนไหนคว้าคะแนนครูแอนไปได้อีกสามคะแนนบ้างคะ โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กๆทั้งหมดเลยค่ะ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้คนไหนที่สามารถเขียนได้ เราถือว่าเป็นเซียนเขียนคำประวิสัญชนีกันแล้วนะคะ ครูแอนขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการเรียนรู้เรื่องคำประวิสัญชนีแล้วนะคะ ครูแอนจะสรุปให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายๆอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าคำประวิสัญชนีหรือจริงๆแล้วก็คือรูปสระอะนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปสระอะเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิสัญชนี เมื่อวิสัญชนีหรือสระอะไปอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นในคำใด คำนั้นจะออกเสียงเป็นอะเต็มเสียงค่ะ เราจะเรียกคำนั้นว่าคำประวิสัญชนีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนเรื่องคำประวิสัญชนีเด็กๆทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ครูแอนหวังว่าเด็กๆคงจะมีความรู้และความสนุกควบคู่ไปกับการเรียนรู้วิชาภาษาไทยกับครูแอนนะคะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับการเรียนรู้ในเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
You know. You know.
I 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 begin to. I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 .